สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนด้วยนะครับทำอะไรพี่เอ
ฮะ
ทำอะไร
เอ้าโอ้โหสาวดมสิ
โอ้ย ไม่มีมารยาทอะคนกำลังถ่ายคลิปอยู่ ก็มาหาช่างเอกสักหน่อยนะเพื่อนๆก็หลังจากที่ไม่ได้เจอกันประมาณ
สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับฝากช่องสายน้ำมาหากินครับตอนนี้
อ๋อ
ผมไปตัดผมมาใหม่นะครับ
อ๋อยังจำก็ได้นะเพื่อนๆเนาะ
อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตัดผมมาใหม่ ลูกดึงหัวครับ
เต็มไหม
เต็ม
ผมลงไปกระชากเลย แม่มาว่ากันไม่เต็มได้ไงเนี่ย
อ๋อเพราะว่าเราไม่เต็ม อ๋อ
<laughs> มุก 5 บาท
เราอะเต็ม
10 บาทก็เล่นเนาะ
ใจร้ายจังไอ้แล้วก็งงที่เกาหัวแก๊กเลยเมื่อกี้
ก็อันนี้แหละครับ
กลับบ้านกลับบ้าน
อ้าวจานเดี๋ยว
ไปไหน
ไปเอารถแล้ว
ไปซื้อปะเนี่ย
ไปเอารถเนี่ย
ไปไหน
ไปซื้อเหล็กอะ
เอาเลยเอาเครื่องไปเก็บไข่นะ
อันนี้คุณครูเต๋านะเพื่อนๆต้องรีวิวใหม่ไหม
สวัสดีครับ
ไม่ต้องรีวิวครับกลับมาแล้ว
น่าจะจำกันได้เนาะคนนี้ก็ช่างเอกนะครับ คนนี้พี่เอ คนนี้ช่างเอก
จังเอกท้องอืดนะ
คนนี้พี่เอเนาะ
ไปร้านไปนู่นนะ
ก็ไม่ได้เจอกัน รู้สึกว่าโอ้หลายเดือนนะเพื่อนๆ2 เดือนแล้วมั้งประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ใช่ไหมพี่เอกี่เดือนละ
ประมาณ2 เดือนได้
2 เดือนได้เนาะ ก็ไม่มีย่ำนานะผมก็เลยไม่ค่อยได้มาครับ
ผมก็ไม่ได้ลงคลิป ตั้งนานแล้วนะเอาไว้ เวลามียามย่ำเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ
เดี๋ยวนี้คลิปพี่เอหายไป 4-5-6 วันแล้วเนี่ย
ประมาณ 4-5 วันละ
แล้วก็ตามดูกันอยู่เนาะ
ฝากความคิดถึงแฟนๆด้วยนะครับผม
วันนี้มีอะไรมาเล่น ช่าง
ครับ
ทำอะไร
อ๋อทำใบพายครับ
มาพายก็ทำแบบนี้เหรอ
ใช่ครับใบพาย
ไม่ใช่พายเรือนะ
พายใส่รถไถ
โน่นใส่40 แรง
อ๋อใส่40
ครับ L40
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
ไว้เวลานาลมๆใช่
อ๋อไว้ลงลม
ไม่ใช่หรอก ใช้งานผิดประเภทจะทำให้ดู
ไหนเขาทำแบบไหน อันนั้นมันขวัญทอเปล่า
เนี่ย
อ๋อ
ได้หรือจะทำใส่
อ๋อ เข้าท่าดีไว้ลุยลม
เนี่ย
ลง
เนี่ยใช่ไหม
เหมือนดีพอตาผมไม่ลุยลมเมื่อวานก่อนนี้ผมว่าโอเคเลยนะเนี่ย
เนี่ย เนี่ย
ใส่สัก3 ใบเนอะ ใส่สัก4 ใบไปเนาะ
เนี่ยได้
แล้วก็จะไม่ค่อยหนักเครื่องด้วยไม่ค่อยหนักโค้งด้วยนะมั้ง
นี่ ความคิดผมนะ <laughs> นี่ใส่ปั๊บแหม
ดีเลยเขาท่าเลยคิดได้ไงเนี่ย
หรือจะใส่ แล้วคนธรรมดาคิดไม่ได้แล้ว
ต้องคนไม่เต็ม
คนไม่เต็ม
ที่เขาถามว่าเต็มไหมอะนะ
อ๋อนี่ก็ถามว่าเต็มไหมนะมันต้องอย่างนี้
ไม่เต็ม
เหมาะเนี่ยถ้าเผาไม่ขาดก่อนอ่ะ
<laughs> ไม่ขาดหรอก ถ้าดินหลมๆหน่อย
ใช้ได้เนี่ย
อันนี้ก็จะสร้างขุบเรือนะครับผม
ไม่ใช่ขุบเรือขุบธรรมดา
โอ้อ๋อไม่ได้ขุบเรือมันช่างหนูอ่ะ
เป็นถาดใหญ่
อ๋อถาดใหญ่
เพราะ จานนี้เป็นถาดเล็ก
แล้วพี่สมคิดเข้าไปทางไหนบ้างเดี๋ยวนี้
อยู่บ้าน
ผมใส่เข้าตู้ไปแล้วเลย
เข้าตู้
เห็นทำอะไรลงเฟซไอ้ตู้ฟักไข่เหรอเอออะไร
ตู้ฟักไข่ บอกให้คิดเลยนะ
<laughs>
บอกทำตู้ฟักไข่ให้ตัวนึง
แหมตู้ฟักไข่ทำซะดิบดีเลยผมไปหาตะกร้าที่เอาแถมมากับของชำร่วยทำก็ได้ของฟักไข่เลย
ตู้ฟักไข่สมคิด เราทำตู้ลำโพงอยู่นะครับ
อ๋อตู้ลำโพงเดี๋ยวนี้มีงานไหม
ไม่มีเหมือนกัน
ที่สมคิดนะไม่มีเหมือนกันเหรอ
หมดเหมือนกัน
ก็ทำไมไม่มีแถวตั้งแต่แถวบ้านผมก็ยังมีทุกวันอยู่นะ
ไม่มัน ถ้าพื้นที่นี้นะโซนบ้านผมเนี่ย
อืม
ตุลาเขาจะไม่ทำกัน
อ่า
เขาจะหยุดเป็นเขากลัวหนาว
อ๋อมันจะไปจังหนาว
จางหนาวออกจางหนาว
อืม
แล้วว่าโลกมันจะกวน
อ๋อ
แต่ไม่รู้นะที่นี่นะเฉพาะที่บ้านผมนะแต่ที่อื่นเขาทำกัน
อ่า อ่า อืม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆก็จะเอาล้อเหล็กนะครับไปส่งพี่สมรส
รถ ที่สมรส
ผู้ชายนะชื่อสมรสนะครับ ชื่อแปลกเหลือเกินอยู่เพชรบุรีนะครับ เอาสุยกใส่รถให้ผมเลย แล้ว รถเลยเนี่ย
เอา
เอาไปแล้วนะ
ฮะ
ฮะ
ไปถามไปแล้ว
ไปแล้ว
มึงไปเล้าหรือ
ก็เขาซื้อ
กูยังไม่ได้ถามอะไรมันเลย
คู่นี้นะครับเป็นใบ6ใช่ไหมเนี่ย
ไปห้า
ใบ5เหรอโอ้แต่ว่าไม่ได้เว้าเนาะ
ไม่ได้ว้าว ว้าว
เว้าเองก็ได้เหรอ
ว้าว
<laughs> เป็นวง32หรือ30
วง32
32นะครับอันนี้รู้สึกว่าช่างเขาจะขาย 4,500 ไง
4,500
แต่ว่าจบที่ 4,000
เขาจะล้อ
นี่นะครับ จบที่ 4,000 นะครับวงนี้นะ
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วนะครับเดี๋ยว
ที่ผมลงคลิปขายไปวันนั้นน่ะ
ผมจะเอาไปส่งแล้วก็เครื่องสิงห์พยองไปหมดละ
ไปหมดแล้ว
เขาเอาไปชั่งกิโลล่ะขายเป็นกิโลหรือว่ายังไง
เอาไปใช้งานครับ
อ๋อ
เอาไปใช้งาน
อ๋อนึกว่าจะ
ไม่ที่ขายนี่ไม่ใช่อะไรนะมันหมดงานย่ำแต่ที่นี่เราก็ไม่มีตังค์ใช้
อ๋อ อ๋อ
ก็คือต้องขายของเก่ากินแล้ว
อ๋อ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวว่างๆว่างเอาแค่ทีไปด้วยก็หมดงานไง
<laughs> ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ถ้าท่านใดสนใจนะครับสั่งทำได้นะครับ
ไม้พายเนี่ย
ครับ
เท่าไหร่ ขายเป็นกิโลหรือว่า
ขายเป็นชิ้นครับขาย
นานการสร้างอ่ะ
นี่นะครับก็ถ้าเกิดว่าสนใจไม้พายแบบนี้นะครับ สั่งที่ช่างเอกได้นะครับผม ราคาก็ขายเป็นกิโลนะครับ
เป็นทุเรียน
โล <laughs> ไม่ใช่ทุเรียน ผมไปซื้อเป็นกิโลมาเลยเนี่ย
เวลาเชื่อมนานๆมันจะระบายความร้อนไม่ทันนะ
อ๋อนี่โอ้มันก็ไปเทตรงนี้เนาะนี่มันต้องเทในนี้นี่
ต้อง เอาดิ
<laughs> เทผิดที่ เออ ตู้เชื่อมระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ
ยกมุง
ยกสิเอา
มีแรงไหมเนี่ย
ยกเสี่ยว
ยกเดียว
ไปไปไป
ไปตั้ง
กิ้งไปกิ้งไป
ไป
โอ้ยัง
เดี๋ยวกิ้งกันไปนี่ไปเอาลงหลวง
สวยครับสีก็ยังเต็มนะครับ
คนไม่เต็ม
แต่คนไม่เต็ม <laughs> นี่นะครับผมมีติ๊กเกอร์ด้วยนะครับทีมย่ำนาบ้านไผ่ศรีรุนนะครับช่องสายทำมาหากิน
ถ้ามาไม่เห็นติ๊กเกอร์แสดงว่ามาไม่ถึงนะครับ
บายช่างเอก แผ่นนี้เท่าไหร่
300
แผ่นเดียว
ต่อแผ่น
โอ้ <laughs> ราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะครับนึกว่าแต่โหลหนึ่ง300
บาย
โอ้ตายแล้ว ทำไมมันเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย พี่เอก็ได้ขุบใหม่นะครับอันนี้ไปซื้อมาโลเท่าไหร่
ไม่ได้คุบอันนี้ไม่ได้ซื้อคุบช่างเอกเขา
ผม
อ๋อของช่างเอกเหรอ อันนี้สัมปทานให้
ลูกนั้นผมวิ่งขาดครึ่งไปแล้ว
<laughs> ของ ไอ้ลูกจิ้มไอ้ลูกทุบก็ ขาดครึ่งไปแล้วนะครับของพี่เอนะคันนี้
มันเผามันหลุด
นี่นะครับ ก็ไม่ล้างไม่อะไรเลยนะเก็บไว้ก่อน
ฮะ
ก็ไม่ยอมล้างไม่อะไรเลยเนี่ย รถเนี่ย
เดี๋ยวพฤหัสจะไป มีงาน
อ๋อ
ไปดูปะล่ะ
วันอาทิตย์นี่ไปดูรถแข่งไหม
ฮะ
วันอาทิตย์เนี่ย
ต้องถามเมียมันไปกลับวันไหนเนี่ย เอาไปเที่ยวอสมกันเนี่ย
อสม
อสมแปลว่าอะไร
อสมแปลว่า
อ่ะดีๆ
<laughs> ไม่รู้
ไฟท้าย
เถินไป เถินไป โอเค
โชคโชนนะรถคันเนี่ย
4,000ไง ไหนจ่ายตังค์ให้ช่างเขาหน่อยเนี่ย4,000
1,000 รับต้องรับงี้ได้ป่ะ
อย่าถึงขนาดนั้นเลย
ไอ้ดิ
จ่ายสดนับ4,000แล้วผมก็จะไปเก็บกับพี่ แกชื่ออะไรนะ
ที่ผมรถ
สมรสลืมง่ายจังเนี่ย
แต่ไม่ใช่พี่น้องพี่สมคิดนะครับ
มีอะไรขายอีกช่าง
ไม่ยังครับ
ยางนี่ขายไหมเนี่ย
นี่หา
ยางนี่เนี่ย
ยางเอาไว้ใช้เนี่ย
อ๋อใส่
นี่ใส่คันนี้เนี่ย
L40 เหรอ
ใส่คันนี้เนี่ย
อ๋อจะเอาไว้วิ่งคันนี้ มันลื่นเหรอ
มันใส่อยู่เวลาเราไปย่ำเทือกแบบ ที่ทางไม่ดีอ่ะ
อ๋อ
แล้วมันลุย หล่มได้ดีไง
ก็ไม่มีอะไรจะขายแล้วนะครับ ปั๊มนี่นะ เนี่ย
ของไม่ใช่ของเราดิ
เหรอ
ของร้านค้าของยายเขา
อ๋อ
ของบ้าน
ท่อเดิมนี่ล่ะ
ก็ยังครับ
ไม่ขายเหรอ ท่องูก็ไม่ขาย
โหงูสั่งทำยากกันเลย
ไม่มี
ช่างเขาจะเสียใจดิช่างเขาทำเขามันเดี๋ยวเกิดช่างดูคลิปก็จะเสียใจอีก
เหรอ ปุ๋ยนี่ล่ะ
อุ้ยต้องหวานนะขายไม่ได้
<laughs> เกิดไปแล้วคนรีวิวนี่ <laughs> เริ่มลามแล้ว
เริ่มละ
โอเคนะเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็นั่นแหละก็มาเยี่ยมเยียนนะครับก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะเดือน2เดือนนะครับ โอ้2 เดือนกว่าแล้วนะครับผมก็ไม่ได้มา เดี๋ยวจะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มานานกว่านั้น เดี๋ยวจะลืมกันนะเพื่อนๆ
ใช่
ก็พยายามอย่าให้มันห่างกันเนาะ
ใช่
นะพูดเหมือนดูดีแหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะ
ทัก <laughs> ก็นั่นแหละโอเคนะเพื่อนๆก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ